Star Atlas เป็นเกมอวกาศที่เรียกได้ว่าเหรียญโคตร moon เลยฮะ แล้วเพื่อนๆรู้หรือเปล่าว่ามีเหรียญหรือเกมตัวไหนบ้างที่เป็น The Next Star Atlas สำหรับโบเดี๋ยววันนี้โบจะพาทุกคนไปดมกันครับ Here we go! สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอ Crypto Bobo นะครับ เดี๋ยววันนี้โบจะพาทุกคนมารู้จักกับเกมอีก 3 เกมนะฮะที่มีแนวโน้มจะเติบโตก้าวกระโดดแบบ Star Atlas เลยนะครับ และแนวเกมก็มีความคล้ายคลึงอยู่ด้วยนะฮะนั่นก็คือเกมอวกาศนั่นเอง แล้วแต่ละตัวก็ยังเป็นต้นสายได้นะครับ เพื่อนๆยังสามารถติดตามข่าวมีโอกาสเข้าร่วม IDO Public Sale งั้นก่อนที่เราจะเริ่มคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้โบทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับและถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนอยากจะสนับสนุนโบและให้ค่าขนมโบก็สามารถกดจอยตรงนี้เพื่อรับข่าวสารวงในและมีโอกาสเข้าร่วมห้อง Discord Membership เฉพาะ Member เท่านั้นเลยนะครับแต่เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเริ่มจากเหรียญตัวแรกเลยนะฮะที่เราจะพูดถึงก็คือเจ้า Decimated นั่นเองนะครับซึ่งตัวเกม Decimated นั้นก็เป็นเกมแนว Open World RPG อีกตัวหนึ่งนะฮะเรียกได้ว่าทำภารกิจเลยนะครับเหมือนกับพวก GTA ออนไลน์อะไรอย่างนี้เลยเนาะเพื่อนๆสามารถเห็น trailer ได้เลยว่าตัวเกมนั้นออกแนว Open World แบบขับรถขับยานยิงปืนยิงโน่นยิงนี่มีภารกิจให้ทำซึ่งรายละเอียดตัวเกมยังออกมาไม่มาก และรายละเอียดเชิงลึกโบก็ขี้เกียจอ่านครับจริงๆเลยนะเพื่อนๆเนี่ยเข้าใจเลยนะว่าคลิปนี้คือคลิปบอกหวยนะฮะมันจะ moon หรือเปล่าไม่รู้แต่นี่คือสิ่งที่โบกำลังจะลงทุนเองนะครับและไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนนะโบจะลงทุนเพื่อนๆไม่ต้องลงทุนก็ได้นะฮะรอดูโบดอยก็ได้เหมือนกันนะครับถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถเข้ามาติดตาม Twitter ติดตาม Discord ของเขาอย่างใกล้ชิดได้เลยนะฮะ ในอนาคตเขาต้องมี IDO มาแน่นอนนะครับ เพราะว่าตัวนี้มีตัวอย่างใน White Paper ให้ดูเรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วตัวเกมนั้นก็ถูกพัฒนามาตั้งแต่ปี 2018 นะครับ และมีแผนที่จะวางขายอยู่บน Steam นั่นเองนะครับ และจากที่โบทราบนะครับ ตัวเกมเนี่ยจะมีการวางขายยานด้วยนะฮะ แล้วก็จะมีอาชีพให้เพื่อนๆเลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Medic หรือ Mechanics เนี่ย ซึ่งแต่ละอาชีพก็จะมีหน้าที่ที่แตกต่างออกไปนะครับ หรือว่าคุณจะเล่นเป็น Scavenger Resource Collector blah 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 Taxi Driver Hacker Bounty Hunter Criminal Prisoner Cyber Cop โอ้โห เยอะไปหมด คือเกมมัน Open World ฮะ คุณนึกออกไหมฮะ มันคือ GTA ล้วนๆเลยนะครับ พูดง่ายๆ คือว่าเพื่อนๆ สามารถทำการฟาร์มทำ mission หรือว่าคุณจะไป loot ผู้เล่นคนอื่นก็ได้เช่นกันนะครับ ตัวอย่างของภารกิจเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ แบบคุณเนี่ยต้องปกป้องพวก transport พวกทรัพยากรบางอย่าง แล้วก็เอาไปส่งที่ที่หนึ่งนะฮะ ไป delivery ตรง checkpoint นะครับ แล้วก็จะมีเนี่ยหน่วยนู้นหน่วยนี้มาตีกันไอ้ cop กับ medic ก็ต้องมาป้องกันกันอะไรอย่างเงี้ยมันวุ่นวายไปหมดนะครับ ซึ่งรายละเอียดเนี่ยมันแบบ ดูแล้วเป็นเกมที่ต้องเล่นจริงๆนะฮะ เพราะทีมพัฒนาเขาก็โหดมากๆเลย แล้วพวก Venture Capital ก็น่าสนใจเช่นกัน และถ้าอยากจะให้โบ hint นิดหน่อยเนี่ยก็มี Alameda Research นั่นเองนะครับ แปลว่าถ้ามี Alameda ตัวเกมนี้ก็อยู่บน chain Solana นั่นเองนะฮะ สาวกที่ชื่นชอบ Solana ห้ามพลาดเกมนี้เด็ดขาดนะครับ อันนี้คือเกมที่โบจะไม่พลาด แล้วถ้าเกิดโบพลาดเนี่ยโบจะบอกเอ้ยตกรถโอ้เสียดายนะครับแต่งั้นเรามาต่อกันที่หวยต่อไปนั่นก็คือเจ้าเกม Sidus นั่นเองนะครับ เป็นเกม NFT Heroes แบบ Metaverse Open World เหมือนกันนะครับ มีสร้างกิลด์ยิงต่อสู้โน่นนี่นั่น โอ้โห พูดแล้วมันเชิงลึกมันเยอะฮะเยอะจริงๆนะครับ เพราะว่าตัวเกมเนี่ยก็มีเหรียญ2เหรียญเช่นกันนะครับ Tokenomics เป็น Dual Tokenomics เหมือนกับพวกเหรียญ Axie Infinity และเหรียญ SLP นั่นเองนะครับ และเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาดูได้ว่า NFT ของเขามีการวางขายบน OpenSea แล้วนั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็ตกอยู่ที่ประมาณตัวละ 0.875 นะครับ ซึ่ง NFT แต่ละตัวนั้นก็จะมีความพิเศษแล้วก็มีความ rare ที่ไม่เหมือนกันนะครับ ส่วนการที่เป็นเจ้าของ NFT จะได้อะไรอันนี้ลองไปอ่านกันเอาเองนะฮะคลิปนี้ตั้งใจทำขึ้นมาเพื่อให้เพื่อนๆลองไปศึกษากันเองนะครับ อย่าหาว่าโบกักอะไรอย่างเงี้ยเลยนะ โบรีบทำคลิปฮะ เดี๋ยวไม่มีเวลานะครับ โอเค งั้นตัวอย่างการเล่นเกมนี่คือกราฟิกแบบ demo นะครับ เพื่อนๆสามารถกดวิ่งไปมาได้ นี่คือเล่นบนเว็บเบราว์เซอร์เลยเนาะ ซึ่งอันนี้มันเป็นเพียง demo เท่านั้นนะครับ ในอนาคตต้องทำออกมาดีกว่านี้แน่นอนนะครับ แต่อย่างน้อยการที่เขาสามารถให้โบเล่นบน คอมพิวเตอร์แล้วก็บนเว็บเบราว์เซอร์ได้แบบไม่ lag มี FPS สูงถึง 60 FPS เนี่ยก็โอเคอยู่ แบบโอเคเอาเรื่องดีเลยนะครับ ถือว่าน่าจับตามองมาก ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมอวกาศที่โบมองว่าเฮ้ยมันมีโอกาส moon มากๆนะครับ ส่วนตัวเหรียญเนี่ยน่าจะอยู่บน chain Binance Smart Chain เนาะอันนี้โบไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ เพราะเห็นว่าเอ้ยเนี่ยเขาก็มี partner กับ 3M Capital มี OKX Block Dream Ventures นะครับ แล้วก็มีท่านอื่นๆอีกนะฮะ เดี๋ยวก็จะไป launch บน Launchpad ของ Pace Network นะครับ ซึ่ง Pace Network เนี่ยก็เป็นเหรียญ IDO ชนิดหนึ่งที่เรียกได้ว่าตอนนี้ราคาก็ยังไม่แพงนั่นเองนะฮะ แต่ก็อยากให้เพื่อนๆ research แล้วก็วัดความเสี่ยงในการลงทุนเองนะครับ อันนี้คือโบไม่ได้แนะนำอะไรเลยนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะมี launch บน Launchpad ของ Bloktopia หรือว่า Blockpad นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจมากๆเลย เพื่อนๆก็อย่าลืมเข้ามาติดตามดูด้วยนะครับว่าตัวเกมนั้นจะเป็นยังไง แต่ก่อนที่เราจะไปเล่นเกมกันเนี่ยเราต้องรวยกับตัวเหรียญก่อนนะฮะ เป็นไงฮะ โดนหรือยังครับ กาวตัวนี้มันโดนหรือยังครับ ถ้ายังไม่โดนเดี๋ยวโบจะเปิดอีกกระปุกอีกนะฮะ นั่นก็คือตัวต่อไปเลยนะครับ ก็คือเจ้าเกม Phantom Galaxy นั่นเองนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบเกมแนวหุ่นยนต์อวกาศ ขับเครื่องบินยิงปืนตู้ตู้ตู้ติ้วติ้วติ้วเนี่ย โอ้โห โบพูดได้เลยนะฮะว่าเกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ไม่ควรพลาดนะครับ แต่ว่าการยิงปืนนั้นมันก็ไม่ได้เหมือนพวก CSGO หรือว่าพวกแบบเกมอื่นๆที่แบบเป็น FPS ขนาดนั้นนะครับ มันเป็นแบบ third person เป็นการควบคุมแบบ maneuverability อะไรพวกนี้นะครับ มันต้องเอียงโค้งงุ่นงิ่งงั่นอ่ะบางคนที่เป็นผู้ใหญ่หรือว่าโตๆหน่อยเล่นแล้วน่าจะมีอ้วกแตกสักคนนะฮะโบคิดว่าอ้วกแตกแน่นอนนะครับ ซึ่งส่วนตัวเนี่ยโบคิดว่าตัวเกมนั้นทำออกมาได้ดี มีการ hype ในกระแสของต่างประเทศแบบเอาเรื่องเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนในวงการ NFT หรือนอก NFT เนี่ยมีคนติดตามเกมนี้อยู่เยอะระดับหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็กระแสตอบรับนอกวงการ NFT เนี่ยเรียกได้ว่าแย่มากๆเลยนะฮะเพราะเขาบอกว่าเฮ้ยทำไมมันต้อง NFT วะเกมมันก็ดูดีมันก็ดูน่าเล่นอยู่แล้วทำไมต้องเป็น NFT อ่ะอันนี้ก็ตอบให้ไม่ได้เหมือนกันนะครับ คงเป็นการที่เขา capture เกาะกระแสแล้วก็มองเห็น value ระยะยาวของระบบ NFT ที่เอาเข้ามา integrate กับตัวเกมนั่นเองนะฮะ เพราะว่าเพื่อนๆจะสามารถเป็นเจ้าของ asset ในเกมได้อย่างแท้จริงนะครับ เลิกเล่นไม่ต้องกลัวไม่ต้องเซ็งว่าเติมเกมไปเป็นแสนๆนะครับ ขายออกไปได้ขาดทุนก็ช่างมันนะฮะ หรือจะทำกำไรก็ได้เช่นกันนะครับ ซึ่งตัวเกมเนี่ยตอนนี้โบยังไม่ทราบรายละเอียดเลยนะครับว่าจะ launch บน chain ไหนจะแบบว่าทำแบบขายเหรียญหรือเปล่านี่โบไม่ทราบจริงๆนะอันนี้ก็ถือว่ามันไม่ได้ early หรอกโปรเจกต์นี้มันก็มีการปล่อยข่าวมาประมาณเดือน 2 เดือนแล้ว เพียงแต่ว่าพวกข้อมูลเกี่ยวกับพวกเหรียญอะไรพวกนี้โบยังหาไม่เจอทีเนาะหรือว่าโบ research ไม่ดีเอง เพื่อนๆคนไหนมีข้อมูลอะไรก็สามารถคอมเมนต์ข้างใต้คลิป YouTube บอกเพื่อนๆคนอื่นได้เลยนะครับหรือว่าแบบเอ้ยไม่อยากบอกอะแต่อยากด่าโบอะคอมเมนต์ไปเลยโบไม่ว่าอะไรนะฮะคุณด่าปุ๊บโบก็ได้รู้อะขอบคุณด้วยนะฮะขอบคุณไว้ตอนนี้เลยนะครับแล้วก็ตัวเกม Phantom Galaxy เนี่ยก็อย่างที่ทุกคนเห็นเนาะภาพมันสวยทุกอย่างมันดีสำหรับใครที่ชื่นชอบการลงทุนที่มองที่ Product เนี่ยโบคิดว่าการที่เราดูเกมแล้วเราชอบเราเชื่อมั่นในสิ่งที่เราลงทุนเรามองว่าเฮ้ยมันดีเฮ้ยมันใช่อ่ะเราก็รู้สึกสบายใจแล้วในการเลือกที่จะเข้าตัวเหรียญนั้นๆ หรือว่าลงทุนกับโปรเจกต์นั้นๆนะครับซึ่งมันแล้วแต่แนวลงทุนเลยซึ่งแต่ละโปรเจกต์ที่โบเอามาพูดวันนี้เนี่ยโบคัดสรรมาอย่างดีนะครับในมุมมองส่วนตัวนะโบคัดสรรมาดีโบเอาแต่โปรเจกต์แบบระดับแบบ Triple A มาให้อ่ะเอาแบบที่ว่ามันมี Product ดีแล้วทีม back ดีมี Venture Capital โหดมีคนพูดถึงมากมายกระแสตอบรับน่าสนใจแนวโน้มบวก 100x เลยนะฮะพูดได้ว่าโบคิดว่ามันมีโอกาสที่จะมาแบบพุ่งแรงเหมือนกับเจ้าเกม Star Atlas เลยนะครับซึ่ง Star Atlas ตอนที่ราคาเหรียญพุ่งขึ้นไปรู้สึกว่าจะขึ้นไป 2-300x เลยหรือเปล่าโบไม่แน่ใจนะครับแต่ณปัจจุบันอ้างอิงจากเจ้าเว็บ ICO Drops นะครับก็อยู่ที่ประมาณ 130 กว่า X นะครับก็ถามว่าเยอะไหมคุณลง100ดอลคุณได้หมื่นกว่าดอลแต่ถ้าเกิดคุณลง1,000ดอลคุณได้แสนดอลนะฮะคิดดูนะครับคุณลง 30,000 คุณได้ 3 ล้านโอ้โห จะมีเยอะกว่านี้อีกไหมครับมีแน่นอนนะครับโลกคริปโตมีทั้งเยอะและมีทั้งน้อยนะครับโอเคครับจบแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้นะฮะอาจจะมาแบบเร็วๆลวกๆพูดเร็วพูดไวไปหน่อยนะครับแต่ว่าแต่ละตัวนั้นก็เป็นตัวที่โบอยากให้เพื่อนๆลองไปจับตามองดูนะครับโดยเฉพาะเจ้าตัว Sidus เนี่ยรู้สึกว่าเขากำลังจะ IDO ในวันที่ 15 เดือนธันวานี้แล้วเนาะส่วนตัวอื่นเนี่ยยังไม่มีวันออกมาแจ้งแน่ชัดนะครับก็ติดตามใกล้ชิดได้เลยแล้วเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะมีส่วนร่วมได้รับการันตี allocation เนี่ยก็สามารถเข้ามาทำไอ้ Twitter ตรงนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวโบจะแปะลิงก์เอาไว้เนาะส่วนเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาติดตามโบหรือว่าเป็นสมาชิกโบอยู่แล้วเนี่ยก็คงจะไม่พลาดข่าวสารนี้เนาะเพราะว่าโบก็เอาเข้ามาแปะในแท็บ commu นี้อยู่แล้วเนาะคนที่สมัครสมาชิกให้ค่าขนมก็อย่าลืมเข้ามาเช็คแท็บพวกนี้บ่อยๆนะครับบางครั้งโบเจออะไรโบก็เอามาปล่อยกาวให้เนาะและในอนาคตคุณก็จะได้สิทธิพิเศษที่น่ารักแน่นอนนะครับแต่ได้กำไรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับอาจจะพามาดอยด้วยกันเป็นแก๊งนะครับไปงั้นเดี๋ยววันนี้โบขอลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ